นี่จะมาดูปลาตัวใหญ่นะครับผม ที่วัดพวกช้างครับ ปลาตัวใหญ่ๆ ไม่มีอ่ะ เมื่อก่อนผมมา นู่นๆ ตัวใหญ่มากเลย ไม่รู้ดิ มากับ ชื่ออะไรนะ เด็กอะไรนะ เด็กมะเขือ ปลาตัวใหญ่นะครับ โอ้ อันนี้ไปไกลๆ ไอ้
ปลากลับ กลับกันนะครับ เพราะที่นี่มันเบื่อมากเลย
อันนี้เขาปลูกผักนะครับผม นี่เขาปลูกผักครับ ปลูกดอกไม้ครับ ปลูกไม้ อันนี้ปลูกผักครับผม ผักกาดครับ
ผักสลัด
ผักกาดขาว
สลัด
สลัดขาว อันนี้ผักกาดครับ
นี่ เฮ้ย
นี่ก็สลัดครับ
สลัด นี่สลัด
นี่ก็ถั่ว ถั่วอะไรไม่รู้ ปลูกนะครับผม วัดพวกช้างนะครับ ดอกบัว
กลับบ้าน
บ้านเธออยู่ไหน
บ้านผมอยู่นู่น
อยู่ไหน
เชียงใหม่